ทักกันอยู่แล้ว
เราจะทักกันอยู่แล้ว ถ้าเห็นกันด้วยความที่แบบเหมือนเป็นการส่งพลังให้กัน
ค่ะ
ใช่
ทุกครั้งเวลาเดินออกมาเจอกัน
เห็นตอนที่กชเบลบอกอามกับมิเชลก็กอดกันร้องไห้
คือมันหลายความรู้สึกมากใช่นี่
จริงเหรอคะ
หนูจะเล่าให้ฟังหนูขอเล่าเรื่องหนึ่งที่อาร์มยืนร้องไห้กับหนูอยู่คือซาบซึ้งตื้นตันใจกันอยู่ว่าเฮ้ยเบลแบบไปอยู่จุดนั้นแล้วอะไรเงี้ยทีเนี้ยเขาจะมีหวั่นไหวนึงในขณะที่น้ำตาเขาลื่นอยู่เขาเห็นลุงเอมหล่อมากพี่เอมหนูยังว่างนะคะ คือยืนร้องไห้อยู่แต่แบบยังเป็นห่วงคู่จิ้นยังจะห่วงน้องคู่จิ้นอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คือมันจบ final แล้วหนูยังไม่มีคู่จิ้นเลยแม่
เราขายกินไม่ได้ไง
คือหามาหลายวันแล้วอ่ะ
คือในขณะที่กชเบลยืนจับมือกับพี่เชอเอม
เออ
ไอ้นี่เขาก็อยากให้พ่อเขาได้
เชียร์พ่อแต่ว่าเฮ้ยพี่เอ็มหล่ออ่ะ
อันนั้นก็เพื่อนแม่ เออ
feel นี้
คือแบบ
เขาก็หลงรักไง
พี่เบลพี่เบลสู้ๆเฮ้ยแต่พี่เอ็มก็หล่อพี่เบลพี่เอ็มพี่เบลพี่เอ็มเชียร์อยู่งั้น
ใช่
แล้วมันร้องไห้ด้วยความรู้สึกอะไรเนี่ยทีเนี้ย
มันไม่แต่ว่าตอนนั้นอะ